วัสดีครับ สวัสดีครับครับสำหรับวันนี้ครับนะเป็น อี พี พิเศษอีกหนึ่ง อี พี นะครับ วันนี้นะฮะมาเป็นรุ่นหลวงพ่อพัฒน์นะฮะรุ่นรวมพุทธคุณเก้าสิบเก้านะครับจะสร้างตอนอายุวัฒนมงคลหลวงปู่เก้าสิบเก้าปีนะครับบอกเลยอีกหนึ่งรุ่นที่เด็ดนะครับแท้และทันหลวงปู่แน่นอนครับสำหรับนี้ครับเรามีแบ่งปันพี่น้องนะครับสามสิบอ่าสิบสี่รายการได้นะครับนะฮะเดี๋ยวลองเลือกชมดูดิพี่นะฮะผมจะเปิดแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาๆพี่นะครับสำหรับ อี พี นี้ชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับสามารถทัก ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรมาได้เลยครับนะฮะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่ๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เดี๋ยวแกะซีลเลยครับนะฮะนี่ครับอันนี้คือเลขที่เขาปิดหน้าไลฟ์นะครับนะฮะผมก็ขอปิดมาแบ่งปันพี่น้องนะฮะกันพี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ รายการที่หนึ่งขออนุญาตแกะครับ นี่ครับ รายการที่หนึ่งเปิดมาครับ ไปนะพี่นะ รายการที่หนึ่งครับ โอ้โห รายการที่หนึ่งเปิดออกมาครับรายการนี้ครับเป็นเนื้ออัลปาก้าครับนี่ รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าเลข code number หนึ่ง สี่หนึ่งครับนี่ นี่ฮะลงยาจีวรนะครับรายการนี้นะครับรายการนี้น้องขอที่สองร้อยบาทนะครับย้ำว่าครับจะมีราคาสองร้อย สองร้อยยกคู่นะครับสองร้อยยกคู่สามร้อยบาทนะครับสองร้อยยกคู่สามร้อยบาทนะครับแล้วก็สามร้อยยกคู่สี่ร้อยนะครับสามร้อยยกคู่สี่ร้อยนะครับเอ้ยสามร้อยยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะฮะขอแค่นี้พอนะฮะสามร้อยยกคู่สี่ร้อยห้าสิบพอนะครับราคาพิเศษพี่นะฮะจะมีแค่สองราคานี้นะครับนะลุยเลยพี่ สามร้อยยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็อ่าสองร้อยยกคู่ สองร้อยยกคู่สามร้อยอ่าอ่าประมาณนี้เอ๊ะสองร้อยยกคู่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยยกคู่สี่ร้อยห้าสิบ เฮ้ยไปหนึ่งนะพี่นะสองร้อยนี่ฮะยกคู่ครับถ้าองค์ละสองร้อยนะพี่ยกคู่อ่ะผมคิดเพียงแค่สามร้อย นะครับส่วนราคาสามร้อยอ่ะถ้าพี่เอายกคู่เนี่ยผมคิดเพียงแค่ อ่าสี่ร้อยห้าสิบนะครับเอาแค่นี้พอนะครับมาลุยกันพี่ ต่อมาเปิดมาครับเป็นรายการที่สองครับนี่ฮะ รายการที่สองครับเลขนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่สี่ครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่สี่ครับเนื้อสัตตะครับนี่รายการนี้สองร้อยบาทนะครับยกคู่สามร้อยพี่ชายนะครับต่อมาเป็นรายการที่สามครับนะฮะจะไวนิดนึงพี่นะครับ นะฮะรายการที่สามพี่เปิดกันมาครับ รายการที่สามเปิดออกมาครับ โอ้โห รายการที่เปิดออกมาพี่เนื้อสัตตะนะฮะเลขโค้ดเบอร์สามสามพี่ เลขโค้ดเบอร์สามสามครับนะฮะ นี่ฮะรายการที่สองร้อยบาทนะครับนะฮะ มาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับอย่าลืมนะครับนะองค์ละสองร้อยยกคู่แค่สามร้อยบาทนะครับไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้นะพี่นะฮะรายการทีนี้มาเป็น อี พี พิเศษแบ่งปันให้พี่น้องครับไปบูชากันนะครับนะรายการนี้เปิดออกมาครับ โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามศูนย์ครับเนื้อสัตตะนะครับสองร้อยบาทนะครับมาเปิดกันต่อพี่ชายนะองค์ที่ห้าครับ นี่ครับรายการที่ห้าครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์สองสี่ศูนย์ครับนะรายการที่ห้านี่ครับ ต่อมาเป็นรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดออกมาครับพี่ โอ้โหรายการนี้ครับรายการนี้เป็นลมนะฮะ นี่ฮะ เป็นเนื้อทองแดงลมดำเลขค้นเบอร์สองแปดแปดครับนะฮะรายการที่หกครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ ตอนนี้ราคาสองร้อยหมดเลยนะพี่นะสองร้อยหมดเลยยกคู่สามร้อยพอนะครับยกคู่สามร้อยพอพี่ นะครับแท้ทันหลวงปู่แน่นอนครับนะใครไวใครได้พี่ นะครับมาก่อนพี่นะงานคลาสสิกพี่ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดเปิดออกมาครับโอ้โห รายการเจ็ดเลขโค้ดเบอร์ครับโอ้โหเป็นกระไหลเงินนะครับกระไหลเงินเลขโค้ดเบอร์สามครับนี่เลขโค้ดเบอร์สามครับรายการนี้ขอสามร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอสามร้อยบาทนะครับยกคู่สี่ร้อยห้าสิบเนี่ยเอาละนะฮะ สามร้อยบาทมาองค์เลยพี่นะฮะสามร้อยบาทมาหนึ่งองค์เลยครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาพี่โอ้โห เป็นเนื้ออัปปาก้า ลงยาเขียวเหนียวซับครับนี่ฮะ รายการนี้เนื้ออัปปาก้าลงยาเขียวเหนียวซับลงยาเขียวเต็มสูบพี่เลขโค้ดเบอร์เก้าสามครับเป็นเนื้ออัปปาก้าเลขโค้ดเบอร์เก้าสามพี่องค์นี้ขอสามร้อยบาท ยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยบาทยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะฮะ ท่วมไหมพี่นะครับใครไวใครได้นะครับรีบจับจองเข้ามาได้เลยนะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาพี่โอ้โหเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาแดงครับนะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาแดงพี่เลขโค้ดเบอร์หกเจ็ดครับ เลขโค้ดเบอร์หกสามนะเอ้ยหกเจ็ดนะหกเจ็ดนี่ นะฮะเนื้อชนวนพี่รายการที่สองร้อยบาทนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะครับเปิดออกมาพี่ โอ้โหรายการที่สิบนะฮะออกมาเป็นเนื้อทองแดงเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามสี่ครับ เลขโค้ดทองแดงเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามสี่นะฮะรายการนี้สองร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ มาดูกันต่อไปกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปครับ รายการถัดไปรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับพี่ชาย โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ เนื้อทองทิพย์ซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ครับหน้ากากสวยๆอย่างนี้นะพี่ นี่ฮะ นี่ครับสวยนะพี่นะฮะเนื้อทองทิพย์ซาตินเนี่ย คมๆเลยพี่เสือคมๆเลยครับ นี่ฮะรายการที่สองร้อยบาทเหมือนกันพี่นะฮะรายการที่สิบนะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองขออนุญาตเปิดมาครับ นี่ฮะรุ่นนี้รุ่นรวมพุทธคุณนะพี่นี่ รายการที่สิบสองอะ เปิดออกมาพี่โอ้โหเป็นตะกั่วไม่ตัดปีกนะครับเลขคุณเบอร์สามหนึ่งพี่รายการนี้ยังสวยครับ รายการนี้ตะกั่วไม่ตัดปีกขอสามร้อยบาทนะครับยกคู่สี่ร้อยห้าสิบพี่นะครับถูกกว่านี้ไม่มีแล้วพี่นะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับนะฮะเป็นรายการที่ สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดออกมาครับโอ้โห รายการที่สิบสามเปิดออกมาเป็นเนื้อซาตินครับเลขคุณเบอร์สี่ห้าครับ นะฮะรายการที่สองร้อยบาทนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับไวหน่อยนึงนะฮะไวนิดนึงนะพี่นะ เป็น อี พี พิเศษเอาไว้นิดนึงครับนะฮะ เดี๋ยวผมลงคลิปให้พี่น้องไม่ทันเนี่ย รายการที่สิบสี่เปิดออกมาครับพี่จ๋ารายการที่เปิดมาเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วงครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์เก้าสองครับนะฮะรายการที่สองร้อยบาทนะพี่ สวยสวยราคาเบานะครับไม่มีที่ไหนขายถูกกับผมแล้วนะ นะครับกำไรแทบไม่ได้พี่นะครับแต่ก็อยากแบ่งปันพี่น้องเนาะเราแพ้พี่น้องไม่ทันอ่างพ่อพัดหลายหลายคนเลยนะครับและและที่ผมบอกนะรายการนี้นะพี่นะฮะเป็นรายการที่ผมมาแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาๆอยากให้พี่น้องแท้ทันหลวงปู่นะครับ รายการนี้เปิดออกมาพี่จ๋าเป็นเนื้อทองแดงโบราณครับเลขค้นเบอร์สี่ห้าเลขค้นเบอร์สี่ห้าเนื้อทองแดงโบราณพี่รายการนี้สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทนะครับ มาลุ้นกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ รายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงเพียวครับหน้ากากทองทิพย์ซาตินเนี่ย นี่ฮะ เลขค้นเบอร์สองเจ็ดหนึ่งครับรายการนี้ครับรายการที่สิบหกครับนะฮะสองร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาครับจ๋า รายการที่เจ็ดเปิดมาคือตะกั่วลงยาแดงครับรายการที่สามร้อยบาท นะฮะยกคู่สี่ร้อยห้าสิบพี่ชายนะครับคุ้มอย่างคุ้มพี่นะครับมาดูพี่องค์ที่สิบแปดครับ องค์ที่สิบแปดขออนุญาตแกะขึ้นมานะพี่นะองค์ที่สิบแปดนะครับขออนุญาตเปิดมาครับ องค์ที่สิบแปดออกมาเป็นเนื้อทองแดงนะนี่ลงยาเหลืองนี่ฮะรายการนี้สองร้อยบาทพี่ชายนะครับสองร้อยบาท มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาครับ โอ้โหรายการนี้เนื้ออะไรพี่ รายการนี้เนื้อทองแดงลงยาเขียวหน้ากากทองทริปหรือชุบทองครับพี่รายการที่สองร้อยบาทนะพี่จ๋านี่ มาดูกันต่อไปกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นลงยานะเต็มสูบเนื้อสตาร์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าเก้าครับโอ้โหหนึ่งเก้าเก้าด้วยเลขยังสวยพี่นะฮะรายการนี้สองร้อยบาทนะฮะ รายการนี้สองร้อยบาทพอพี่นะครับแบ่งปันนะพี่น้องนะครับ มาลุ้นกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดเปิดมาครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเลขโค้ดเบอร์สองหกหนึ่งครับนะฮะเลขโค้ดเบอร์สองหกหนึ่งนะพี่จ๋านะครับนะลงยาชมพูด้วยนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องเบาๆนะครับสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่ยี่สิบสองครับ รายการยี่สิบสองขออนุญาตเปิดขึ้นมานะครับรายการยี่สิบสองเปิดออกมาครับเป็นรายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยเป็นเนื้อทองแดงนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ห้าเนื้อทองแดงโบราณพี่ลงยาส้มนะฮะรายการนี้สองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับ รายการยี่สิบสามขออนุญาตเปิดมาครับโอ้โหเนื้อทองแดงลงยาส้มเหมือนกันพี่ นะครับรายการที่ยี่สิบสามครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสามนะพี่นะฮะสองร้อยบาทนะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบห้าครับ รายการที่ยี่สิบห้าเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นลงยาเขียวครับเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวครับรายการยี่สิบห้านะครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้องสองร้อยบาทนะครับนี่ฮะสองร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกเปิดออกมาแล้วพี่จ๋าโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองหรือเปล่าพี่รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าครับนี่ นะครับรายการที่สองร้อยบาทนะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่ เจ็ดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอ่ะยี่สิบหกพี่โทษทีฮะรายการยี่สิบหกเมื่อกี้ยี่สิบห้านะครับรายการยี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกเปิดออกมาครับ โอ้โหเป็นเนื้ออะไรนี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่ห้านะครับรายการที่ยี่สิบหกครับนะฮะต่อมาครับรายการยี่สิบเจ็ดครับ นี่นะ อ่า แถวละเก้านะพี่นะ อ่าต่อไปยี่สิบเจ็ดนะครับต่อไปยี่สิบเจ็ด ต่อไปยี่สิบเจ็ดเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ รายการยี่สิบเจ็ดเปิดน้ำเนื้ออัปปาก้าพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองห้านะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองห้าอัปปาก้าขอสามเออันนี้ขอสองร้อยครับ สองร้อยต่อมารายการที่ยี่สิบแปดครับ รายการยี่สิบแปดเปิดมาครับ โอ้โหเป็นลงยาม่วงครับ รายการที่แปดมาเป็นลงยาม่วงครับ นี่ฮะสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าครับ รายการยี่สิบเก้าเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อชนวนครับ ยี่สิบเก้าเป็นเนื้อชนวนครับ เนื้อชนวนนะครับขอแบ่งปันนะครับ แบ่งปันพี่น้องครับเนื้อชนวนด้วย เอ้ยลงเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดเก้าครับรายการนี้สองร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบครับ รายการที่สามสิบเปิดออกมาครับ โอ้โหรายการนี้พี่ เนื้อทองทิพย์นะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าเก้านะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าเก้าพี่รายการที่สามร้อยบาทนะยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมารายการถัดไปนะครับนะฮะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดเปิดมาเป็นลงยาส้มครับ นี่ฮะลงยาส้มพี่ รายการนี้ได้โค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับนะลงยาส้มนะฮะสองร้อยบาทนะครับต่อมาเป็นรายการถัดไปครับนะฮะรายการที่สามสิบสองครับ รายการที่สามสองเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อปากก้าลงยาพิเศษนะครับเลขโค้ดนัมเบอร์สามห้าสี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับ สามร้อยบาทนะครับยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะครับต่อมาเป็นรายการที่สามสิบสามครับ สามสิบสามเปิดออกมาพี่ สามสามเปิดออกมาเป็นตะกั่วลงยาแดงพี่นะครับไม่ตัดปีกลงยาแดงเต็มเหรียญนะครับ นะฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับสามร้อยบาทยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมารายการที่สามสี่เอสามสิบสี่ครับ รายการที่สามสี่เปิดมาผิดนะฮะรายการนี้เนื้อทองแดงซาตินหน้ากากชุบทองครับ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยบาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยบาทใครไวใครได้ครับนะฮะ ต่อมาเป็นรายการถัดไปครับรายการที่สามสิบ ห้าครับสามสิบห้ารายการที่สองร้อยนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งร้อยเหมือนกันเลยนะฮะสามสิบห้ารายการที่สองร้อยนี่ครับ ต่อมารายการสามสิบหกครับรายการสุดท้ายครับเปิดมาเนื้อทองแดงซาตินครับ เลขโค้ดเบอร์สองศูนย์ครับนะเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์รายการนี้ก็สองร้อยครับนี่เริ่มต้นสองร้อยบาทนะฮะยกคู่นะฮะสามร้อยนะครับเริ่มต้นสองร้อยบาทยกคู่สามร้อยนะครับนะแล้วก็ อ่า องค์ละสามร้อยยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะฮะใครไวใครได้พี่นะครับใครไวใครได้ชอบถูกใจการไหนปิดเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยพี่นะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษให้นะครับอ่าแต่คนที่ไม่ทันหลวงพ่อพัฒน์นะฮะเลยคัดรุ่นมหานิยมนะตอนนั้นมาให้พี่นะครับนะชอบเก็บได้พี่นะงานคลาสสิกเยอะเลยนะครับถ้าชอบถูกใจถ้าปิดเข้าได้เลยพี่นะฝากขอบคุณท่านติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากครับ